สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในช่องของ twitty chicky kaii นะคะ หรือว่าเทยทัวถั่วทีปนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมีสินค้ามารีวิวนะคะ เป็นสินค้าที่ใช้เองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Oriental Princess นะคะ เป็นครีมทาใต้ตานะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Oriental Princess Dress Natural Whitening Firming นะคะ ตัวนี้หลังจากที่ลองใช้แล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะคะ ก็จะมาเล่าว่ามันมีผลยังไงบ้างนะคะสำหรับผลของการใช้นะคะ ตัวนี้คิดว่านะคะ ตัวนี้เป็นอายนะคะ เป็นครีมทาใต้ตานะคะ ความรู้สึกที่ใช้ก็คือเขาจะเน้นเรื่องความ <coughs> เฟิร์มของใต้ตานะคะ ทำให้ผิวใต้ตานี่เต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยสูตรของเลสอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นแบบดอกไม้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่ทำให้แบบผิวนี่ดูเฟิร์มขึ้นแบบยกกระชับขึ้นนะคะ แต่เรื่องเออความเป็นใต้ตาดำนี่คือก็ลดได้นิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับมากนะคะ เพราะว่าใต้ตาเขายังดำอยู่นะคะ แต่ว่าความเฟิร์มนี่ให้แบบให้เขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคา สามร้อย กว่าบาทนะคะ ใช้โปรของ ดี แท็ก นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่เป็นลูกค้า ดี แท็ก ก็สามารถเดินตรงไปได้เลยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกติเนี่ย หกร้อย บาทนะคะ ซึ่งคิดว่ามันก็ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Q เอ้ย Oriental Princess นั่นเองนะคะ จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่เป็นรุ่น Ultimate ค่ะ พี่พนักงานก็จะแนะนำ ตัวนั้นจะมีแพงกว่านะคะ น่าจะพันกว่านี่แหละ ตัวนั้นน่าจะเน้นพวกแบบรอยคล้ำใต้ตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็โอเคค่ะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีแบบวิดีโอที่แบบมาแนะนำเครื่องสำอาง แล้วก็พาเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ พูดอะไรอีกเนาะสำหรับใครที่แบบจะสอบถามอะไรก็เมนใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ว่าเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าการทำยังไงให้สวยให้อะไรนะคะ สามารถเมนมาได้เลยค่ะที่ใต้คอมเมนต์ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ